ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม DevilSkyveR อยู่กันในเกม Dragon City เป็น part ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะมาทำอะไรมาอัดเล่นๆไปงั้นแหละ แต่สิ่งอย่างแรกที่เราต้องทำเกือบทุกคลิปเลยก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้ เก็บตังค์เก็บอาหาร ทุกเกมเนี่ย เอ้ย เกือบทุกเกมสิ เพราะเกมพวก เอา เอ้ย ไม่ใช่เอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดมันต้องเก็บพวก ไว้ยังชีพตัวเอง ตอนนี้ผมก็เวล35จะครึ่ง เอ้ย เลยครึ่งแล้วนะครับ จะเวล40แล้ว ผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นขั้นโหดเลย นี่ เป็น Blue Flame Dragon นะครับ เป็นมังกรภูผสมไฟนะครับ หรือมังกรไฟผสมภูวะ โอ้ ภูฟม ทุย ภูสมไฟนะครับ นี่ครับ ดูมันนั่ง ไฟติดตูด ซึ่งในตัวนี้จะเป็นตัวที่หามากๆเลยนะครับ เหมือนมันมากวนตีนชาวบ้านอ่ะ อ๋อ นี่ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวดูดีกว่า รู้สึกว่าไอ้นั่นมันจะตามมาทันและไอ้คนลูกผู้ชาย เอ้ย ยังไม่ทันนี่ว่ะ เดี๋ยว It's baby ink มั้ง baby egg หรือไม่ใช่ baby ink ทุย ทำอะไรวะ เดี๋ยว รู้สึกมันว่าจะให้อัพธาตุเหล็กกับธาตุความมืดด้วย รู้สึกว่าธาตุเหล็กกับธาตุความมืดมันจะ เมื่อเช้ากดผิด แม่งเอาไปอยู่ในนี้ซะแล้ว เป็นซอมบี้ดราก้อนอยู่ในนี้เลย เอาเป็นว่า ไปสู้แบบนี้เลยดีกว่า ลีกเลย สู้แบบลีกเลยจบ งองอด้วย ไม่ใช่งองอไม่ใช่แปลว่าง่วงๆนะ ง่ายๆ แต่ที่เรารู้เนี่ย ไอ้หน้าตาคน กวนส้นตีน ไม่สู้แม่ง มึงเลยดีป่ะ เอกะ อะไรนะ จานิต้า วิลสัน วิสันเหรอ ใช้ท่าหิมะ ชิบหาย คุณผู้ชม เมื่อกี้คุณผู้ชมผม เอ้ย ขอโทษทีนะ พอดีเห็นมังกรไอ้ตัวนี้แล้วมัน ยังไงดีเราเหมือนมังกร อ่ะ ใช้นี่ไปเลย Root Tuning Spell ไม่รู้นะ อ่านถูกป่ะ ผมอ่านทุกครั้งเนี่ย Holiwell เป็นมังกรธาตุสายฟ้า น้ำแข็ง แล้วก็เหล็ก ของเราใช้ Super Sonic Super Sonic Dragon ไอ้นั่นมัน Wacky นี่หว่า Wacky Dragon นี่24 ดูดิตีเท่าไหร่ โอ้ยเหี้ยตีแรง นินจาซาไป เสร็จ นิสินเหรอ ฟราม ฟริน มึงฟรินอะไรอ่ะ กูน่าจะมาสู้มึงครั้งแรกเลยเนี่ย อ่ะ มึงเจอกูไป เอาชิบหายแล้ว อ่ะ แม็กมาสตอม โอ้ย ไม่เข้า โอ้ มันมีสายฟ้าอยู่ด้วยนี่มา ใช้นี่ไปคาราเต้ คาราเต้แบ็คกลิ้งใช่ป่ะอ่านถูกป่ะ ทำไมอ่านไม่ถูก ไม่เป็นไรยังมีฮาวอยู่ มีฮาวด้วย มาไอฮาว ไอฮาวเลยฮาวใช้นี่เลย คิดว่าเลย ตาย มึงเลยข้างล่าง อ่าฮ่าฮ่า อ่า เอาชื่อนีโม่ด้วยฮะ อะไรนะ โอ๊กแลนด์เหรอ โอ๊กแลนด์วากอนเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ ใช้เหล็กดูดิ นินจาสตาร์ไป ชิบหาย เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวใหม่เหรอ อาร์เชอร์ อาร์เชอร์ ชิบหาย กดผิด ใช้ตะกิมมิเปอร์ไป โอเค พอตีเข้าอยู่ ไม่ใช่หิมะ อย่าบอกนะว่าใช้หิมะตาหน้า โอ้โห มันไม่ปลดล็อกหิมะเหรอ โอเค อ้าว ตายเลยกู โอ้ย อ่ะ คาราเต้แบ็คกรินไป โห มาตีเข้า ใช้สายฟ้า กูว่าแล้ว โอ้ย เหลือ 700 755 ตายแน่ ตาย อ่ะ ก็ต้องขอจบรายการ ทุย บ้า จะจบรายการไวอะไรจัง เออ จบรายการซะแล้ว อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่เอา ไม่สู้ กูอ่อนด้อย ไอ้นี่มึงได้ยังอะ ไอ้เหี้ยทำอะไรนี่ได้ไอ้สัตว์ ชิบหาย นี้ ไม่เอาไม่ใช้ เมื่อกี้ก็ต้องขอโทษนะพอดีโมโหไปหน่อยเกมเมอร์หัวร้อน หัวร้อนเกมมิ่ง ทำอะไรคราวนี้ว่างเลย ไปตีกับคนที่กูรู้ว่าโหดด้วยว่า ซูเปอร์โซนิกฮาวแล้วก็เมทัลลิก ไม่รู้อ่านถูกอ่ะมาเท่าวะ ชอบอ้างว่าเมทัลลิก จุบ เหล็กมันจะตีเข้าวะดูแล้วคงไม่เข้าใช้สายฟ้าไป ทิสว่าอะไร รู้สึกว่าคราวนี้ไอ้ก๊อตมันจะตีแรงขึ้นนะเนี่ย ทิสว่าอะไรไปต่อ โคโลซัลดราก้อนโคโลซัลดราก้อนเหมือนกัน คาตัส นักรบภู ฮาว คาตัสนักรบภูสกิมริปเปอร์ โทษทีฮาว ไปไม่กลับตามไม่ตีสู้ไม่มีหนีไม่พ้นแม็กมาสตอม ชนะ ลืมไปดูอันนี้เลย ไม่รู้นะเอ้ยเคยรีวิวไปแล้วเด็ไอ้อันเนี้ย อะไรเนี่ยเสือก มันเคยรีวิวไปแล้วนะไอ้ เกาะอีกเกาะหนึ่งอะ จะว่าไปไอ้นั่นมันได้อย่างวะ เมื่อคืนผมลองไอ้นี่ดู โอเคได้ละ เก็บก่อน พวกคีตีนไอ้คีตีน จะเข้าอินโฟทำแปะอะไรครับ อ้าว มึงท่าอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ซากุระ นี่ปะ ซากุระอยู่ในนี้ปะ เอามันอะ เออ มึงธาตุอะไรของมึงเนี่ย ไอตัวที่จะซัมมอนน่ะ มันกูรู้แล้วเป็นธาตุซากุระ แต่ วันนี้ก็ธาตุซากุระ งั้นก็ย้ายมึง มึงธาตุอะไรอะ ย้ายไป ไปวางนะ วางเลย เร็ว รีมูฟก็ไม่ได้อีก โถ่เอ้ย ต้องอัปเกรดสถานเดียวใช่ไหมเนี่ย 1,300 ไม่พอ ขาดยังเยอะแหละ อ่ะ เก็บอ่ะ โอเค จะพอแล้วครับผม อัปเกรดไป ตันพอดี ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อ ตื้อตื้อดื้อ ตื้อดื้อ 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 เดี๋ยว บ้า ไม่ใช่ เดี๋ยวลองเอา สายฟ้า อันนี้ดูนะ มา มังกรเดรัจฉานกับมังกรไร้ขานะครับ แต่มีแขน มังกรจินนี่ จินนี่ อาซิการอรี บ้า ไม่ใช่ กูนี่พูดมั่วไปหมดเลย ทำอะไรดีเราคราวนี้ ว่างเลย เออ ลืมถามไป ใครที่เล่น Dragon City อ่ะ อยากรู้สักอย่างนะ เนี่ย ไอ้เกาะเนี่ยมันปลดล็อกยังไงเนี่ย ไอ้วอลโลลี่เนี่ย วอลโลลี่ไอแลนด์อ่ะ ปลดล็อกยังไง อะไรคือ Request 11 อะไรนะ บอลเหรอ You Heavy 51 น้อยบอล ใช่ปะ อ่านถูกปะ Don't wait Bay อ่าน เอ้ย Don't wait Bay is a explosion less now ไอ้คือเบรกแบงค์เกรฟอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เอาตังค์หายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ งั้นก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ตอนนี้มีอยู่ 16 Subscribe นะครับ งั้นก็ขอลาก่อน บ๊ายบาย Good morning, where are you?